ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີແລ້ວ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ພາກັນມານັ່ງຢູ່ຮົ່ມກົກບົກພີ່ນ້ອງ ຢູ່ປາຍນາເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວນົກເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມືເປື້ອນ ໂອ້ຍ ຈາມເອັນ.
ຈາມເອັນພີ່ນ້ອງ. ກີ້ນີ້ນັ່ງຟັງບ່າວແພນຈີບສາວນຸກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ຫວານໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍອດເລີຍແຫຼະເລື່ອງຈີບ.
ໝົດຈົນຂຶ້ນ.
ບ່າວກຸ້ງກັບ
ຈີບສາວ
ສາວມິງແຫຼະ ຈີບແຫຼະ.
ຈີບກັນບໍ່ເປັນ.
ຈີບບໍ່ເປັນ.
ອ້າວ ຈີບບໍ່ເປັນ. ຕອນເອົາກັນໃໝ່ໆ
ຈີບແຕ່ບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ໄດ້ຈີບໄດ້.
ໄດ້ຈູງແຂນແລ້ວບໍ່?
ເຕາະເລີຍ ເຕາະເລີຍ.
ບໍ່ເປັນ ໄປໂລດ.
ສາທິດ ສາທິດ.
ເຕາະໄປເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ຫຍອກຊື່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເວົ້າໂນ້ຫົວມ່ວນເດີຈ້າ.
ຊິກັບບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍຊິໄປສົ່ງສາວໝິງກັບອານົນຂຶ້ນລົດພີ່ນ້ອງ. ບ່າວກຸ້ງອາດຊິຂີ່ລົດຈັກເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມໍໄຊ.
ຂີ່ມໍໄຊ ມໍເຕີໄຊຫ້າງ. ບ່າວແພນ ໂອ້ ພະເອກຊີຣີເຮົານີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ເອົານ້ຳຂຶ້ນ.
ຮົ່ມມັນມື້ນີ້ແດດໆ ຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໃຄແຕ່ຢູ່ຮົ່ມບົກ.
ຮຽກພໍ່ຊິລູກ
ແດດ ແຕ່ວ່າອາກາດ
ຮຽກພໍ່ຊິລູກ.
ອານົນ
ຮຽກພໍ່ເລີຍ ຮຽກພໍ່.
ນັ້ນເລີຍ.
ຮຽກພໍ່ລະ.
ນັ້ນ.
ປະກຸກ ປະກຸກ.
ເອີ
ຖືໃຫ້ ຖື
ເອົາ ເມື່ອຍ ໄປເອົາກະເປົາເງິນແມ່ມາ.
ເອົາອີກ ເອົາອີກ ເອົາອີກ.
ອັນນີ້
ແຕ່ແມ່ນເພິ່ນມີຄວາມສຸກເນາະ ອານົນເນາະ.
ໜັກຂະໜາດເລີຍ.
ໂທນ ໂທນ ໂທນ.
ຂະໜົມອົມ
ລຸງລະ
ເມື່ອຍລູກ.
ນ້ອງລຸງ.
ຈະໄດ້ເປັນ
ເອີ <laughs> ໄປຊາຍແດນນັ້ນເນາະ.
ເฮ้ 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 ເฮ้.
ສາວໂນເຮັດຫຍັງນະ?
ຈາມເອັນພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ຫອມຫວຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈາມແລ້ວກໍມາຄ້າງພີ່ນ້ອງ.
ແຊບຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ຕ້ອງຄ່ອຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກເດ້ ຢາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄັກ
ດຽວກໍສຸກ ດຽວກໍສຸກ ອົດໃຈລໍ ອົດໃຈລໍ ໄດ້ກິນນຳກັນທຸກຄົນ.
ຜູ້ໃດເປັນຄົນຈາມນີ້ນະ ຈາມເອັນນີ້?
ສາວນຸກກັບບ່າວແພນ.
<laughs> ມີຄາລົມເດ້ພີ່ນ້ອງ ຈີບກັນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜຢາກເຫັນບ່ອນຄາລົມບ່າວແພນ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງຊ່ອງສາວນຸກເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບ່າວແພນ
ບ່າວແພນສາວນຸກພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ຮູ້ວ່າ <laughs> ຄາລົມບ່າວແພນມີຫຼາຍສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ມັນນ້ອງລຸງເພິ່ນຫຍອກອານົນພີ່ນ້ອງ ກຳລັງມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອານົນກໍຊິໄດ້ກັບປະແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ນີ້ເພິ່ນແພງນ້ອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແພງນ້ອງ ອີໄດ້ນ້ອງເພິ່ນນະ.
ຂີ້ດື້ຄືເຮົາບໍ່ເພິ່ນວ່າ.
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຊິມີຂ່າວດີເນາະ.
หาน้องปองเฮียนนำเด้อ
45 ปียังวะ
45 ปีพี่น้องเอ้ย อานนท์พอดีเป็นบ่าว
ตายแล้วนั่นแหละ เนาะ
ข่อยก็เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะ
น้อยอนนท์นะ
ตอนนี้ก็เป็นป้าแล้วพอดีพอฮอดตอนนั้นเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วจ้ะ
เป็นปู่เป็นย่าแล้ว
ยังเหลือ 15 ปี
ทาง15 ปี
เป็นย่าแล้ว
เป็นบ่าวแล้วนนท์15 ปีกะ
อืม
เด็กน้อยเขามือใหญ่ๆไว้นะ
อานนท์ อานนท์เอาเมียก็ได้ห้องย่าแล้วเมียเพิ่น
ดี20 ปี
เฒ่าแล้วพี่น้องเฒ่าแล้ว
บ่เอิญ
โอ้
ห้องเพลง
อานนท์เอ้ย
ปล่อยยังไป
โอ้ยดีใจบ่
เอ้ย
มันเย็นพี่น้องอานนท์ก็อารมณ์ดีพี่น้องอยู่นี่
แม่นแดดอยู่แต่ว่า
มันแดดแต่ว่านี่มันเป็นห่มนี่พี่น้องห่มบกแล้วลมมันหลวง
แม่นพี่น้อง
ตูบใส่ในนี้คือสิ
ลมพัดว่อยๆ
นั่นแหละค่ะว่า
ตูบเออ
ห่มเมื่อพี่น้องไผก็นอนห่มมันแต่ว่ากุ้งอะไรมันนั่งถ่ายอยู่บนแดด
ต้องพลิกไว้
น้องลุงจะซื้อหยัง
น้องลูกสิ
จะซื้อหยัง
พื้นนะเขาว่า
<laughs> เอาซื้อมาซื้อหา
แต่ว่าสิฮะ
ลืมมุกแล้วบอกกันกินนี่ หาซื้อหยัง ถามว่าเจ้าซื้อหยังเอ๊ะ
กะลินหมุกเป็นอีกแล้ว
อานนท์นะ
อานนท์ได้ซื้อหยังอานนท์นี่
นนชื่อหยังลูกชื่อหยังลูก คน ยาลูกยา
ท้าวสิเอื้อยได้เพิ่นท้าวสิเอื้อยเพิ่นนั่นนะ
ยาง
เพิ่นหยอกน้องพี่น้องนะ
คนจากยางจากหยังแหละ จากว่าวน้ำอันนั้น
เอาบ่ เอาน้องไว้นี่บ่ลุง อาชีไว้นี่เด้อ
เอาบ่
พาน้องไปโรงเรียนนำเด้อ
เลี้ยง
ได้บ่เลี้ยงน้องได้บ่ บ่ได้ เอาเจ้าก็เลี้ยงเจ้ากินเจ้าก็หานนกินน้ำ
น้องแหละ
แน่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 
เอายอก
อีดื้อดิ
จะไหนอนนท์เมื่อปะเลยอย่าให้จับผมเด้อเพิ่นดึงเด้อจับผมได้นะ
อย่าดื้อ ตามป่าไปตะแสบไปเลย อันนั้น
สนุกเพิ่นจามเอ็นพี่น้อง
กินมาหอดเด้อนี่เด้อ
หอมหิวฮีพี่น้องเอ้ย
เพื่อแม่ลูกอ่อน
กินกับตำบักหุ่งเนาะ
แม่นๆคักอยู่เลย สุกแล้วบ่ ชิมเป็นจั่งใดแซ่บอยู่บ่ สุดยอด
มาเปิดห้านได้อยู่บ่พ่อกุ้ง
ได้ชิมมึงแล้วคักๆๆแซ่บเลยครับ
ชิมอีกคนเด้อพี่น้องหมดไม้หนึ่งละ
อันผู้จามนี่สิอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
ผู้ค้างผู้ค้าง
เออผู้ค้าง
โอ้เงินหน่อยจะเงินล้านนะของน้อง
ตอนนี้กำลังจะพากันไป
ไปใส่
บ่เว้าเนาะ ไป ลัดรถพี่น้อง
แล้วรถดินพี่น้องเอ้ยเปลี่ยน
เขาสิมาส่งดิน
อันดินนะหันมันหนาพ้นมันละเอายากก็เลยสั่งเป็นดินทรายเลย รถหนึ่งกะสีตกอยู่200,000สอง รวมเบ็ดเสร็จเลยเนาะ เบ็ดเสร็จ2 ล้านไปเอาดินมาใส่นี่พี่น้อง
พอดี
2,300,000
พอเนาะน่าสิพอเนาะ
2 ล้านกะ ประมาณ7,000ปลายนี่แหละพี่น้อง 7,000
8,000 8,000
ฮอดบ่
8,000 2,300,000
8,000พี่น้องเอ้ยเอา
พอดี8,000พี่น้อง
เอาดินทรายเขาเลย
เฉพาะเอาดินได้พี่น้องนี่8,000
บ่แม่นดินเด้อ ทรายทราย
ทรายทราย
กับนั่นแหละพี่น้องเอาดินทรายนั่นแหละ
ดินทรายดินทรายรวมๆในดินทราย
โอ้พี่น้องเอ้ย
ยังนี่
สิเป็นพรีเซนเตอร์ให้บากุ้งจากบ้านพี่น้องเดินเดินเดินไปน้ำกลางกลางที่ตมนี่นะ
กลางห่มเด้
มีคนก้างให้เองเนาะ สำนี้แล้วความสุข
เลขาเลขา
พี่ใส่สายไพ่นะไอ้โอน
พูนพูนพูนใจ
โอ้ตัวนั้นไปไปเอาไม้ซอกไม้เอาไปนี่
อันนี้ก็ให้เบากุ้งมาเอาสายไฟขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอาขึ้นเทิงพี่บอกกุ้งมิดอยู่บ่ บอกกุ้งกำลัง
ยกสายไฟขึ้นพี่น้องให้รถแล่นผ่านคันเฮาบ่ยกขึ้นรถมันผ่านบ่ได้พี่น้องก็เลยเอาไม้มาค้ำยกขึ้นให้รถวิทย์พอรถมันวิทย์เฮาก็ปลดลงคือเก่าเพราะว่ามันสูงเกินไป
เราคือบ่ฮาน
เดี๋ยวมัน
บอกกุ้งกะฮานแล้วพี่น้องผม
มาแล้ว
ลงมาแล้วเรียบร้อยละ
พี่น้อง ไอ้อ้นละเก็บเอาอันยอดนี่ครับ
มีตลาดปลา
แซววันมึงเนาะ
เตรียมแต่ลาบปลาบัดนี้
โอ้
ไปไปไป
บอกกุ้งเด้อพี่น้องไปผู้ฮานเด้อ แล้วก็รถ
รถมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นดินทรายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมาฮอดแล้วรถกะ
ไปใส่สะโพก
นี่เป็นขั้นแรกเด้อพี่น้องมาขั้นเป็นเลย ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอันนี้การสิเมื่อเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปลานะพี่น้องเอ้ย
ลาเด้อบ่าวลุงเด้อบ่าวกุ้งเด้อลาพี่ลาน้องนำ
โกกุ้ง อะเด้อกลับเด้อพอวันเด้อบัดนี้
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
โชคดีบ่ครับปลอดภัย
โดย นะพากันนั่งรวมกัน
เป็นได้บอกกุ้ง รถนั่นรถดินเข้ามาน่ะเป็นทาง
เข้าแล้วยกสายไฟขึ้นให้เพิ่น
อ๋อ
มันต่ำเด้สายไฟตกยกขึ้นแล้วเลย
หากขั้นแรกยังเข้าบ่ได้เลยเนาะ
คันแรกยังยากแล้ว
มันลมมันล่มบ่
นี่10คันป้าต่อ
ทางยากเนาะ
แม่น
โถโถมันต้องมีคนงานเฮาส่วนนำเขามาโทษเนาะ
แม่นเลย
มันนี่จักโมงเลย
10
แต่
สิฮอด1โมงแล้วสิกลับแล้วบอกลาป้าเด้อบัดนี้
ครับเด้อป้าเอ้ย เมื่อไรเด้อ
เออ โอ้ให้ลุงกับศิลาไปฟังได้
เมื่อไรเด้อ
ทางน้องไผ่กับศิลาครับ และพี่น้องอ้าวเดินทางปลอดภัยน้องอานนท์
นน ดีมีแห้งเด้อ
เอาลาคลิปเลยเด้อบัดนี้เด้อ
ลาไปก่อนลา
ลาคลิปหรือวะ
ลาป้าแล้วก็ลาคลิปเลย
พี่น้อง
อ้าวลาไปก่อนนะจ้า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณละลายเด้อที่เข้ามาเบิ่ง
เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม
แล้วก็คอมเมนต์ ขอบคุณละลายจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้าช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์แล้วก็ช่องบ่าวแพรสาวนกนำจ้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
จ้า
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนจ้าบ๊ายบาย